สร้างโอกาสจากหุ้น Turn Around วันนี้ Invest Tomorrow ครับจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับคุณทวีฉัตร จุฬางกูรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นนักลงทุนเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับและแนวทางหนึ่งครับที่ทำให้คุณทวีฉัตรเนี่ย เป็นเจ้าของหุ้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุน ที่มีมูลค่าทรัพย์สินเยอะนะครับก็คือการเลือกหุ้นประเภทหุ้น Turn Around นะครับต้องบอกว่าหุ้น Turn Around ครับเป็นหนึ่งในแนวทางการลงทุนที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนจำนวนหนึ่งครับ แม้อาจจะดูเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงในแง่ของพื้นฐานของบริษัทครับแต่หากทว่าบริษัทนั้นครับหากมีการฟื้นตัวแล้วครับหุ้น Turn Around จะเป็นตัวหนึ่งที่มีการเติบโตและให้ผลตอบแทนสูงมากนะครับ ต้นกำเนิดของเซียนหุ้น Turn Around ครับคุณทวีฉัตร เป็นบุตรชายนะครับของคุณสรรเสริญจุฬางกูรนะฮะแห่งกลุ่ม Summit Corporation นะครับซึ่งคุณสรรเสริญเองครับก็เป็นพี่ชายแท้ๆครับของคุณพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจนะครับซึ่งเป็นบิดาของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเองนะครับแห่งบริษัทไทยซัมมิตนั่นเองนะครับสำหรับคุณทวีฉัตรครับ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทครับจากสาขาทางด้านการเงินนะที่ Webster University นะครับ คุณทวีฉัตรนะฮะมีชื่อเสียงนะจากการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะซึ่งเป็นหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่ของประเทศนะฮะโดยนวนครนี่เองครับมีอยู่2แห่งนะนั่นก็คือที่นวนครที่ปทุมธานีนะแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับโดยนิคมอุตสาหกรรมทั้ง2แห่งครับถือว่ามีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมทางด้านการผลิตของไทยนะครับ โดยมีธุรกิจสำคัญหลายอย่างตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมทั้ง2แห่งนี้นะฮะ โดยรายได้ส่วนใหญ่ครับของนวนครมาจากการให้บริการทางด้านนิคมอุตสาหกรรมครับเช่าพื้นที่ในสัดส่วนมากถึง 78% เลยทีเดียวนะครับ เส้นทางการลงทุนที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับของหลายบริษัทนะ แม้ว่าชื่อเสียงครับของคุณทวีฉัตรเองเนี่ยจะอยู่เป็น ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะของนวนครก็ตามนะครับแต่ในแง่ของการเป็นนักลงทุนนะคุณทวีฉัตรเองเนี่ยนะครับก็ ถือว่าถือครองนะหุ้นในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทนะซึ่งตอกย้ำความเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะฮะ ก็มีชื่อนะครับตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นที่C1 Education นะครับตรงนี้ก็ เป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ 24.99% นะครับที่นวนครนะก็ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 24.7% อันดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ที่ BC World จำกัดมหาชนนะครับ 13% เขาเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ GMM Grammy นะก็ถือหุ้นอยู่ที่ 16.42% ก็อยู่อันดับ2นะครับบริษัทสร้างอิสระ Development นะฮะก็อยู่ที่ 24.49% ก็อยู่อันดับ2นะครับบริษัทไอราแคปิตอลนะครับก็อยู่ที่ 22.09 นะฮะบริษัทพรีเมียร์เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนนะครับก็ 24.5% อันดับ2นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับยังมีอีกหลายหลายบริษัทนะครับที่ทางคุณทวีฉัตรเองเนี่ยเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ ต้องบอกว่าหุ้น Turn Around เนี่ยคือหุ้นโปรดของ คุณทวีฉัตรนะครับแม้ว่าบริษัทหุ้นใหญ่ๆหลายตัวนะครับแต่สิ่งที่ เป็นความถนัดและก็ความชอบมากที่สุดที่ทำให้พอร์ตของคุณทวีฉัตรมีการเติบโตนะครับนั่นก็คือหุ้น Turn Around นั่นเองนะครับหรือบริษัทที่อยู่ในช่วงของการซบเซานะครับซึ่งหลายครั้งครับที่หลายคนมองเห็นนะครับ เขาเข้าไปถือหุ้นนะครับกลับตั้งคำถามว่าเหตุใดเข้าไปถือหุ้นเหล่านั้นนะครับทั้งที่มูลค่าของมันเนี่ยไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับแต่สำหรับคุณทวีฉัตรแล้วครับ มีความถนัดมากในการที่ฟื้นฟูกิจการที่ไม่น่าจะรอดนะครับให้กลับมามีกำไรนะครับโดยเขามีความสามารถในการเลือกหุ้นที่ดีในจังหวะนะครับที่ทำให้เขาเก็บหุ้นที่ดีได้ไว้ในพอร์ตนะครับเขาก็มองเป็นเรื่องของว่าโอกาสของธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสเข้าไปถือครองในระดับ1ระดับ2เข้าไปมี โอกาสในการบริหารจัดการนะครับหรือชี้แนะในกลุ่มกรรมการเพื่อให้มีการปรับโมเดลธุรกิจนะครับเพื่อให้มีการเติบโตเป็นธุรกิจลักษณะของที่เป็น turnaround นะครับสร้างกำไรขึ้นมาขณะเดียวกันครับเมื่อธุรกิจมัน turnaround ขึ้นมาก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ดีดตัวกลับมานั่นเองนะครับ บทเรียนที่เราน่าจะได้เรียนรู้จากคุณทวีฉัตรนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีมา4ข้อเดี๋ยวเราลองไปดูด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ มีความสามารถนะครับในการมองเห็นโอกาสข้างหน้าได้อย่างเฉียบคมนะครับการจะลงทุนในหุ้น ลักษณะของ turnaround นะครับคุณทวีฉัตรครับมีความเฉียบคมในการเลือกหุ้นเป็นอย่างมากนะครับโดยเขาเป็นคนหนึ่งครับที่มองเห็นโอกาสที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็สามารถเลือกหุ้นได้ถูกตัวนะครับแม้ว่าหุ้นตัวนั้นจะอยู่ในช่วงของการซบเซาที่นักลงทุนรายอื่นๆอาจจะเมินนะฮะแต่คุณทวีฉัตรไม่ได้เมินครับเขาจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันมีโอกาสในการปรับปรุงพัฒนาและก็สามารถ turnaround ธุรกิจนั้นขึ้นมาได้ไหมนะครับบางทีเราก็ต้องกลับไปดูเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะธุรกิจที่มันเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงของซบเซามันจะกลับตัวขึ้นมาได้ยังไงนะครับอันนั้นอาจจะเป็นโอกาสของพวกเราก็ได้นะครับข้อ2ครับมีแนวทางการลงทุนที่ชัดเจนนะครับแม้ว่าพอร์ตการลงทุนของคุณทวีฉัตรครับจะเต็มไปด้วยหุ้นจำนวนมากครับ ซึ่งหากว่ากันในแนวทางการลงทุนนั้นนะครับนักลงทุนส่วนมากก็มักจะได้รับคำแนะนำเอาไว้ว่าไม่ควรถือหุ้นมากหลายตัวนะครับเพราะจะเป็นการยากในการเฝ้าติดตามพอร์ตนะครับ แต่สำหรับคุณทวีฉัตรนะฮะเขาถือครองหุ้นจำนวนมากในพอร์ตนั้นใช่ว่าเขาจะถือหุ้นแบบมั่วนะครับเพราะเขามีแนวทางและก็แนวคิดในเรื่องของการลงทุนอย่างชัดเจนลักษณะของหุ้นประเภทใดเพื่อประโยชน์อะไรนะครับจึงทำให้เขา เลือกหุ้นมาจำนวนมากครับแต่ก็สามารถดูแลติดตามราคาหุ้นได้ดีนะครับข้อที่3ครับทำงานแล้วก็ศึกษาหุ้นอย่างหนักนะครับจนได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุดในวันนี้นะฮะการที่คุณทวีฉัตรครับเลือกถือหุ้นครองนะถือครองหุ้นที่เป็นงานของ Turn Around ครับที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลนั้นครับไม่ได้เกิดจากความโชคดีครับแต่นะครับเกิดจากการทำงานอย่างหนักนะครับศึกษาแล้วก็คัดหุ้น ที่มีโอกาสกลับมาให้ผลตอบแทนตามที่ต้องการนะครับซึ่งการคัดเลือกหุ้นลักษณะดังกล่าวครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องมีการอาศัยการรวบรวมข้อมูลนะครับเชิงลึกนะครับนำมาวิเคราะห์วิจัยสังเคราะห์นะครับให้ได้รายละเอียดสุดท้ายครับจนมั่นใจและก็แน่ใจว่าเข้าไปถือครองหุ้นแล้วนะครับดูในมิติต่างๆแล้วมีโอกาสทำให้หุ้นตรงนี้มันดีดตัวกลับมาแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับและข้อสุดท้ายนะครับก็คือยังมองหาโอกาสนะครับที่เป็นไปได้เสมอแล้วก็มีหุ้นที่อยู่ในพอร์ตหลายตัวอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะมีหุ้นหลายตัวในพอร์ตอยู่แล้วครับคุณทวีฉัตรครับก็ยังไม่หยุดในการที่มองหาโอกาสนะครับในความเป็นไปได้นะครับยิ่งในยุคปัจจุบันเนาะนะครับเราผ่านวิกฤตโควิดหุ้นหลายๆตัวนะครับก็เอาราคานะครับก็ ย่อลงมาเยอะนะครับ 30% 50% 70% 80% นะครับหรือบางธุรกิจนะก็ ส่งผลกระทบในลักษณะของรายได้ของธุรกิจนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับโมเดลธุรกิจปรับช่องทางการสร้างรายได้อะไรต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสนะครับที่พวกเราเองนะครับลองนำแนวทางของคุณทวีฉัตรนะครับลองไปสอดส่องไปหาหุ้นนะครับว่าตัวไหนมันน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวและก็กลับมานะครับก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าคุณทวีฉัตรครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่มีความสามารถในการมองเห็นแล้วก็คาดการณ์นะครับอนาคตนะครับโดยใช้ทักษะ ที่เกิดจากการลงมือศึกษาและก็วิเคราะห์อย่างหนักนะครับกลายเป็นนักลงทุนที่ได้รับการยอมรับนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางนะครับในการที่จะลงทุนนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆจาก Invest Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าอนาคตทางธุรกิจที่ดีกว่านะครับอนาคตทางการลงทุนที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนรวยรวยรวยครับ